มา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  เทเลยเทเลย
ไม่ต้องรอน้ำมันร้อน
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวมันจะมันจะกลายเป็นไข่ดาว ก็ใส่เกลือไปนิดนึง ก็คนไปคนมาแข็งสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว อร่อยไหม นี่ ใส่นมข้นเข้าไป เออ
จะอ้วน
อะไรจ๊ะ
<laughs> กินเลย
อร่อย นี่ มาวินเดี๋ยวทาเนยสองข้างนะเอาประกบไปก่อนแบบนี้ อ่ะวินทาเนยแล้วก็กลับข้างอีกข้างหนึ่ง วินเดี๋ยวเอารสช็อกโกแลตอีกอันหนึ่งนะเป็นขนมปังหน้าช็อกโกแลตเดี๋ยวม้าจะทำของเบอร์รี่เอาไปจีกระทะก่อน ประกบแล้วก็ทาเนยเหมือนเดิม มันคุ้มดีนะเนี่ย แผ่นละแปดบาทมีหน้าเรียบร้อยความจริงกินเปล่าๆก็ได้แหละ ตอนนี้เอามาใส่เบคอนใส่เครื่องจะได้แบบ มีทั้งเนื้อทั้งผัก มาวินประกอบเป็นแซนด์วิชกัน เอาน้ำสลัดแบบปลายๆไปหน่อยๆก่อน โอเค ก็ใส่ไปตรงนี้ ใบหนึ่งก็ปลายๆไปอีกหน่อย ใส่ไปตรงนี้ นี่ เราก็จะใส่ไข่คนเบคอน มาวินชิมกัน
อร่อยขนมปังนุ่ม
กรอบนอกนุ่มในไหม งามงามงาม Madame Tuang Inspiring Culinary.